ค่ะพี่น้อง คนนี้อุ๋งอิ๋งดันเองนะคะ เรียกได้ว่าสมกับที่อุ๋งอิ๋งน้องปั้นมาเองกับมือเนาะพี่น้องเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แอดมินได้เห็นแล้วแอดมินรู้สึกดีใจนะคะ รู้สึกดีใจนะคะที่สิว่าจั่งใดล่ะ เฮาติดตามคนบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าสำหรับในช่วงนี้ FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันได้เบิ่งได้ติดตามแล้วละนะคะว่าในฝั่งของทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับทางด้านน้องวันใหม่ ในตอนนี้ก็คือมาเล่นนำกันนะคะ มาเล่นนำกัน เรียกได้ว่าแทบสิสนิทกันแล้วละในตอนนี้นะคะ หลายคนบอกว่าดื้อคูณสองเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ทางด้านน้องวันใหม่เอง น้องกะคือแบบเจียมโตวันเถาะนะคะ บ่กล้าเข้าหาเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเอื้อยนี่ก็คือ สิว่าจั่งใดล่ะ เป็นศิลปินที่ดังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสิว่าจั่งใดล่ะ น้องก็รู้สึกเจียมโตวันเถาะ แบบบ่อยากเข้าหาเอื้อย บ่กล้าที่สิเข้าหาเอื้อย แต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเรียกได้ว่าน่ารักมากๆ ค่ะพี่น้อง หลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งดันเองคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วสมกับที่อุ๋งอิ๋งปั้นมาเองกับมืออีหลีนะคะ เรียกได้ว่าเดินตามรอยอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับทางด้านน้องวันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้หลายคนไปเบิ่งคลิปนี้กันจักหน่อยซะก่อนค่ะพี่น้อง เป็นคลิปวิดีโอที่เฮ็ดให้เฮาได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าอุ๋งอิ๋งนี่ดันเต็มที่อีหลีสำหรับคนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งคลิปนี้
กะเหมือน
มันเค็มเอง มันเป็นรสมันเอง
มาแล้วพุ่นน่ะ ไปขึ้นรถกับฉันซะ
มา
ไปไปไป
ไป
กะเหมือน
มันเค็มเอง มันเป็นรสมันเอง
มาแล้วพุ่นน่ะ ไปขึ้นรถกับฉันซะ
มา
ไปไปไป
ไป
มาแจกเต็มเขาน่ะ โอ้
ทั้งวันพี่เขาไม่ได้เลย หนูมองอยู่สามครั้ง
พ่อก็บ่ได้เลยลูก พ่อก็บ่ได้ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ
นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ สำหรับในฝั่งของทางด้านน้องวันใหม่นะคะ ถามว่ากล้าที่สิเข้าหาอุ๋งอิ๋งบ่ ก็ตอบได้อย่างชัดเจนว่าไม่กล้าที่จะเข้าหาอุ๋งอิ๋งนะคะ ไม่กล้าที่จะเข้าหาพี่ แต่ด้วยความที่อุ๋งอิ๋งน้องอยากมีหมู่ น้องอยากดัน น้องอยากเล่นกับวันใหม่จั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะ ก็เลยนี่ล่ะ อย่างที่คลิปได้ขึ้นให้หลายๆคนได้เบิ่งกันเมื่อสักครู่นี้เป็นจั่งใด เธอไปขึ้นรถกับฉัน เป็นจั่งใดคะพี่น้อง อุ๋งอิ๋งเว้าเอง อุ๋งอิ๋งพูดเองแบบชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นน้องวันใหม่ค่ะพี่น้องว่า เธอไปขึ้นรถกับฉัน แต่วันใหม่ก็คือบ่กล้านั่นล่ะ บ่กล้าไปหาเอื้อย เพราะว่าเวลาที่สมมุติว่าไปเดินงานไปหยังจั่งซี้ เอื้อยก็สิแบบมีคนมาขอถ่ายรูปหลาย น้องก็แบบบ่กล้าแบบย่างนำเอื้อยจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็คือจั่งพี่อุ๋งอิ๋งนี่เป็นศิลปินที่ดังประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องวันใหม่ก็คือสิดีใจแฮงนั่นล่ะ ที่ทางด้านเอื้อยอุ๋งอิ๋งแบบสิว่าจั่งใดล่ะ แบบอยากเล่นนำเฮาจั่งซี้ เชื่อบ่คะพี่น้อง เป็นใครใครก็อยากเล่นกับอุ๋งอิ๋ง แต่ด้วยความที่ไม่กล้าเข้าหาน้องเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยความที่น้องเป็นศิลปินที่ดังแล้วในตอนนี้ แล้วก็อย่างที่คลิปได้ขึ้นให้หลายๆคนได้เบิ่งกันเมื่อสักครู่นี้ค่ะพี่น้อง ก็คือน้องวันใหม่เดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋ง FC แฟนคลับหลายคนก็คือสิพากันได้ทราบดีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าอุ๋งอิ๋งค่ะ น้องมักสิแบ่งปันอยู่ตลอด โดยเฉพาะการที่มีการแจกทิปให้กับพี่ๆแดนเซอร์ ให้กับอาจารย์นักดนตรี ให้กับพี่คอนวอยจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องนะคะ อุ๋งอิ๋งน้องมักสิแบ่งปันอยู่ตลอดนะคะ ให้กับพี่ๆศิลปินเอง น้องก็มักแบ่งปันอยู่ตลอดคันน้องมีนะคะ แล้วทางด้านน้องวันใหม่เรียกได้ว่าเดินตามรอยอุ๋งอิ๋ง สมกับที่อุ๋งอิ๋งปั้น สมกับที่อุ๋งอิ๋งดันมาเองกับมืออีหลีค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดอย่างที่ได้ขึ้นคลิปให้หลายๆคนได้เบิ่งกันนะคะ เป็นวินาทีที่ทางด้านน้องวันใหม่ค่ะพี่น้องได้มีการแจกทิปให้กับพี่ๆแดนเซอร์เนาะพี่น้องเนาะ น้องวันใหม่บอกว่าหนูเห็นพี่ๆสามคนนี้เพิ่นบ่ได้ทิปนะคะ เพิ่นบ่ได้ทิป หนูเบิ่งยามใดเพิ่นก็บ่ได้ทิปจักเทื่อ หนูก็เลยนี่ล่ะอยากเอาให้พี่ๆเขา เป็นกำลังใจให้พี่ๆเขานี่ล่ะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า สมกับที่อุ๋งอิ๋งปั้น สมกับที่อุ๋งอิ๋งดันมาเองกับมือจริงๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเดินตามรอยพี่อุ๋งอิ๋งแบบเห็นได้อย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ในความที่แบบว่า ในตอนที่เจ้าของมีจั่งซี้แหมนะคะ ก็รู้จักแบ่งปันนะคะ ก็น่าจะเป็นทิปที่น้องวันใหม่ได้ทางด้านหน้าเวทีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ทางด้านน้องวันใหม่พอเจ้าของมีจั่งซี้แหม แล้วก็ด้วยความที่น้องวันใหม่แบบน่าจะมีการสังเกตพี่ๆแดนเซอร์ประมาณนั้นนะคะว่า เออ พี่ๆแดนเซอร์เพิ่นบ่ได้ทิปจักเทื่อ หนูเบิ่งยามใดพี่เขาก็บ่ได้ทิปจักเทื่อจั่งซี้แหม น้องวันใหม่ก็เลยได้มีการเอาทิปที่เจ้าของได้จากด้านหน้าเวทีนี่ล่ะ เอาไปให้พี่ๆแดนเซอร์นะคะ พอ FC แฟนคลับหลายคนได้เห็นแล้วก็คือสิปลื้มบ่น้อยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเดินตามรอยอุ๋งอิ๋งแบบเห็นได้อย่างชัดเจนวันเถาะนะคะ สมกับที่อุ๋งอิ๋งน้องแบบอยากเล่นนำอยู่เด้ น้องวันใหม่เป็นเด็กที่น่ารักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเด็กที่สิว่าจั่งใดล่ะ เจียมเนื้อเจียมตัววันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แต่อุ๋งอิ๋งน้องก็แบบว่า น้องก็อยากเล่นนำ น้องก็อยากมีหมู่จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็เห็นได้อย่างชัดเจน เธอไปขึ้นรถกับฉันนะคะ เป็นคำสั่งที่แบบเด็ดขาดมากๆ โอ้ การที่สิได้ขึ้นรถตู้นั่งกับอุ๋งอิ๋งนี่บ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้อง หลายคนบอกว่าเป็นอิหยังที่โชคดีมากๆ เป็นอิหยังที่รู้สึกดีทุกครั้งนะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วอุ๋งอิ๋งแบบชวนเองกับมือนะคะ แสดงว่าน้องวันใหม่ต้องแบบถูกชะตานะคะ ถูกชะตา แบบสิว่าจั่งใดล่ะ อุ๋งอิ๋งน้องก็คือสิมัก ก็คือสิต้องเห็นอิหยังบางอย่างในโตวันใหม่อย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งแบบเล่นแล้วก็สนิทกันนะคะ จั่งมีการเอิ้นชวนขึ้นไปนั่งรถนำเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา แสดงว่าอุ๋งอิ๋งได้เล็งเห็นแล้วค่ะพี่น้องว่าคนนี้นะคะ คนนี้ดี คนนี้ต้องใช้ คนนี้ สิว่าจั่งใดล่ะ โอเค จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ คันอุ๋งอิ๋งน้องได้เลือกแล้วก็ตามนั้น หลายคนมองว่าน้องวันใหม่นี่ล่ะเป็นศิษย์อุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งนี่คือแบบปั้นเองกับมือนะคะ แล้วก็ดังจริงๆ หมู่เจ้าเห็นบ่คะพี่น้อง ช่องพ่อกานต์ชัย ช่องเสี่ยนนท์ พากันแบบ ปกติเพิ่นก็ถ่ายอุ๋งอิ๋งอยู่แล้ว แต่พอมีวันใหม่มาเล่นกับอุ๋งอิ๋ง ช่องพ่อกานต์ชัย ช่องเสี่ยนนท์ก็ได้มีการถ่ายน้องวันใหม่ไปนำ ก็เฮ็ดให้มีคนรู้จักน้องวันใหม่เพิ่มมากขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยล่ะก็คือจั่งแบบสมกับที่อุ๋งอิ๋งปั้น สมกับที่อุ๋งอิ๋งดันอีหลีนะคะ หลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งดันเองคนนี้ หลายคนว่าจั่งซั้น ก็แม่นอีหลีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นจั่งใดแหน่หมู่เจ้าว่า กระแสความฮอตความปังก็คือแบบเห็นแบบพุ่งขึ้นมาได้อย่างชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นมาลัย สิ่งของมากมาย FC แฟนคลับหลายคนก็พากันแห่โอนมาลัยมาให้น้องวันใหม่กันรัวๆ เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ได้เห็นแล้วล่ะว่าแบบพอวันใหม่ได้เล่นกับอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งนี่คือแบบมีความสุขมากๆ เนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งก็คือแบบนี่ล่ะ สั่งเลยค่ะพี่น้องว่าให้วันใหม่นี่ไปขึ้นรถตู้นำหนูนะคะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่า ก็ถือได้ว่าน่ารักมากๆ FC แฟนคลับ คิดเห็นว่าจั่งใดแน่ก็สามารถคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้นะคะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอคำว่าสวัสดีค่ะ